สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียโรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ NC Group NC สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงก๊กซุนกวนนะคะ ตอนนี้เป็นระหว่างของเล่าปี่กับโจโฉ เพราะมีเรื่องที่น่าสนใจหลากหลายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊กของโจโฉนั้นเรียกว่ารวมพลทั้งคนดีทั้งดาวร้าย ทั้งที่ปรึกษา บางครั้งเราเอ่ยชื่อไปเราก็อาจจะจำไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นตัวละครเล็กๆที่หลอกว้านจงใส่ลงไปก็ดี หรือจะมีบุคคลตัวจริงในประวัติศาสตร์ แต่ทั้งสองตำราหรือทั้งสองพงศาวดารนี้ จะมีความหมายว่าโจโฉมีความสามารถในการที่จะรวมคนดี คนร้าย ขุนศึกทั้งหลายมาด้วยกัน แต่อย่าคิดว่าไม่มีปัญหานะคะ การรวมคนเก่งเข้าด้วยกันเนี่ยก็มีปัญหา โจโฉมีเตียวคับนะเตียวเลี้ยวบังเต็ก ซึ่งเป็นขุนศึกที่เกลี้ยกล่อมมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเตียวเลี้ยวทหารเอกของอ้วนเสี้ยว เตียวคับ บังเต็กทหารเอกของม้าเท่ง คนเหล่านี้ต่างก็มีความสามารถในการรบทั้งสิ้น และยังมีขุนศึกดั้งเดิมอีกที่เป็นญาติตนเอง แซ่โจ โจหยิน โจหอง แฮหัวตุ้น แฮหัวเอียน เหล่านี้สามารถทำงานร่วมกัน โจโฉสามารถวางคนได้เหมาะสมกับความสามารถเพื่อไม่ให้เกิดการแข่งแย่งชิงดีกัน ยังมีบุคคลอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งทำให้โจโฉก็ไม่รู้จะจัดการอย่างไรเหมือนกัน คือถ้าหากว่ารู้มากไปก็ประหารซะ อย่างเอี้ยวซิ่ว หรือว่าขัดคอนายกันตรงๆ ก็ประหารได้ เช่นซุนฮก แต่ยี่เอ็งกับตันหลิม คนที่ด่าเก่ง คนที่ทำให้ เรียกว่าโจโฉไม่รู้จะจัดการอย่างไรจริงๆ เพราะว่าจัดการอะไรไปแล้ว ก็เหมือนไปเอาเรื่องกับเด็ก ทั้งๆที่ยี่เอ็งในสายตาของทหารเอกหลายๆคน ถือว่ายี่เอ็งเป็นคนมีความสามารถ แต่การแต่งกาย ไม่สุภาพ โจโฉเป็นคนที่แต่งกายสุภาพ ดังนั้นเห็นยี่เอ็งเนี่ยแต่งตัวไม่ให้เกียรติตน โจโฉก็ไม่สนใจ ซึ่งนำความโกรธแค้นมาสู่ยี่เอ๋ง ยี่เอ๋งก็แสดงนิสัยเดิมๆมาตรงๆ คนมีความสามารถคนเก่งมีข้อเสียตรงนี้ล่ะค่ะ คือเอาตัวเอาตนเป็นที่ตั้ง เมื่อไม่มีการยอมรับ ก็จะแสดงปฏิกิริยาโต้ตอบทันที เหมือนอย่างที่ยี่เอ๋งได้กระทำกับโจโฉ ซึ่งทำให้โจโฉนั้นขายหน้าอยู่บ่อยๆ โจโฉไม่สามารถจะจัดการเองได้ เพราะว่าตนนั้นยังรักหน้าอยู่ ยังได้ชื่อว่าเป็นขุนศึกเป็นผู้เป็นใหญ่จะไปเอาเรื่องกับคำด่าเล็กๆน้อยๆก็กระไรอยู่ต้องส่งไปให้คนอื่นจัดการ ดังที่เราได้รู้กัน บั้นปลายของยี่เอ๋งก็คือไม่มีโอกาสแสดงความสามารถของตนเองเลย ถูกประหารคือยืมมือยืมดาบฆ่าคนนั่นแหละค่ะ แต่ตันหลิมกับตรงกันข้าม เขาเรียกว่าด่าในงาน ตันหลิมนั้นเป็นคนของเตียวซิ่วนะซึ่งมีการลบ ซึ่งเตียวซิ่วเนี่ยเราคงจำไม่ได้นะคะแต่ว่าเตียวซิ่วนี่เป็น หลานสะใภ้ของเจ้าซือ ซึ่งทำศึกกันอยู่ ตันหลิมเขียนจดหมายด่าโจโฉตั้งแต่เรียกว่าโคตรเหง้าเหล่ากอถึงพ่อแม่ด่าได้อย่างเจ็บแสบจริงๆ ซึ่งขนาดโจโฉอ่านแล้วโกรธก็โกรธขำก็ขำ เมื่อชนะศึกจับตัวตันหลิมได้ ก็ถามว่าทำไมถึงด่าได้ถึงขนาดนั้นคือด่าแต่ตัวเรายังพอว่านี่ด่าถึงพ่อถึงแม่ ตันหลิมบอกว่า ธนูเมื่อง้างแล้วต้องถึงที่สุดนะลูกศรต้องไปต้องเข้าเป้าแล้วถึงที่สุดโจโฉกับชอบใจในที่สุดก็เกลี้ยกล่อมให้มาเป็นคนร่างหนังสือเขียนหนังสือ คือเข้ามารับราชการนั่นเองเป็นกำลังสำคัญในเวลาต่อมาในการร่างหนังสือทุกครั้งหรือในการทำอะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องเกี่ยวกับเอกสารตันหลิมจะเป็นคนที่ร่างให้อย่างแยบยลแล้วก็มีถ้อยคำสำนวนที่สามารถที่จะชักชวนให้ผู้อื่นนั้นเข้าด้วยกับโจโฉนี่คือความสามารถและบั้นปลายที่แตกต่างกันระหว่างตันหลิมกับยี่เอ็งค่ะ